ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า กับ JAS สามสิบเก้า Gripen C D หนึ่งในเครื่องบินรบ multirole ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก เครื่องบินลำนี้พัฒนาโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดนมีความโดดเด่นเรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัย ความหลากหลายในการใช้งานและค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่าซึ่งทำให้ได้รับความนิยมอย่างมากในกองทัพอากาศหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยที่ต้องการพัฒนากำลังทางอากาศอย่างต่อเนื่อง รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของ Gripen C D ได้รับการอัปเกรดอย่างมีนัยสำคัญ โดยมาพร้อมกับระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายในระยะไกล ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นเครื่องบินหรือขีปนาวุธล่องหนของศัตรูได้เร็วขึ้น ความได้เปรียบในด้านการรับรู้สถานการณ์นี้ถือเป็นสิ่งสำคัญในยุทธการทางอากาศยุคใหม่ ที่ช่วยให้ Gripen มีความได้เปรียบทั้งในการต่อสู้ระยะประชิดและการโจมตีจากระยะไกล นอกจากนี้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยังได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบป้องกันและรบกวนคลื่นสัญญาณที่สามารถบล็อกและหลอกล่อเรดาร์ของศัตรู ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตในสถานการณ์อันตราย ระบบสื่อสารยังได้รับการปรับปรุงเพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับพันธมิตรได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการทำงานร่วมกันในสนามรบยุคใหม่ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ อาร์ เอ็ม สิบสอง รุ่นอัปเกรดมีแรงขับมากขึ้นและประหยัดน้ำมันขึ้น ทำให้ Gripen สามารถบินได้ไกลขึ้นและอยู่ในภารกิจได้นานขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศอย่างไทยที่มีพื้นที่ทางอากาศกว้างใหญ่ อีกทั้งเครื่องบินยังคงความคล่องตัวสูง ทำให้สามารถต่อสู้ในระยะใกล้ได้อย่างยอดเยี่ยม ในห้องนักบินมีการติดตั้งหน้าจอดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบพร้อมระบบสัมผัส และหน้าจอแสดงข้อมูลบนหมวกนักบิน ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถรับข้อมูลที่สำคัญได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น ลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจในสถานการณ์ความกดดันสูง ในด้านอาวุธ Gripen รุ่น สองพันยี่สิบห้า รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธโจมตีเรือระบบแขวนอาวุธแบบโมดูลาช่วยให้สามารถเปลี่ยนแปลงภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายอย่างแท้จริง เหตุผลที่ Gripen ได้รับความนิยมในประเทศอย่างไทย คือความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูงมาก ระบบที่ออกแบบมาให้ปรับปรุงและอัปเกรดได้ง่ายในอนาคต ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงความทันสมัยและใช้งานได้ยาวนาน คุ้มค่าในการลงทุนระยะยาว โปรแกรม Gripen ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก สำหรับประเทศไทยเครื่องบินลำนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพอากาศในยุคที่สถานการณ์ความมั่นคงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางการทหารและการบิน เครื่องบิน JAS สามสิบเก้า Gripen C D รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ที่ผสมผสานความล้ำสมัยกับการใช้งานจริงอย่างลงตัว ขอบคุณที่รับชม Car Garage หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวน่าสนใจในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ